สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้มาเจอกับคุณครูบิ๊กนะครับ จากหน้าที่แล้วที่เราทำไปหน้าที่ 26 วันนี้เรามาทำหน้าที่ 27 นะครับ 27 มี 2 กับ 7 นะครับ หน้า 27 เป็นสระเอีย อ่านตามนะครับ สระเอีย สระเอียมี เอ อี ยอ เอีย สระเอีย เอาใหม่นะครับ เอ อี ยอ เอีย สระเอีย ต่อไปมาดูวิธีการเขียนสระเอียนะครับ เรามีสระเอก่อนใช่ไหมสระเอเริ่มจากตัวหัวก่อนนะครับ หัวสระเอียต้องเขียนจากวงกลม เห็นไหม ลากขึ้นไปถึงข้างบน ปึ๊บ เห็นไหมครับ ต่อไป ข้างบนจะมีสระอีสระอีเราต้องลากจากนี้ก่อนมาถึงปุ๊บ ขีดขึ้น นะ สระเอียมีตัวยอยักษ์มาอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราเริ่มยอยักษ์จากหัว วงกลมที่หัวก่อนนะครับ ดึงลงมา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ให้เขียนตามเส้นประ นะครับให้เด็กๆเขียนให้หมดเลยนะ A E ยอเอียสระเอียเขียนให้หมดทุกตัวนะครับ ต่อไป คำศัพท์ข้างล่างนะครับดู มีพยัญชนะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับแทน ขีดที่อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นให้เด็กเขียนนะ คำแรกอ่านว่าอะไรนะ มี A E ยอเอียสระเอียแต่ในการอ่านเราต้องเอาพยัญชนะ มาก่อนนะครับอ่านว่า ปอเอีย เปียนะครับ ต่อไป คำที่สอง มีแมว ทำอะไรอยู่ครับ ถูกต้องครับเลียเพราะฉะนั้นคำนี้มีลอลิงอยู่ตรงกลางแล้วก็มี สระเอียมาอยู่ด้วยนะครับคำนี้จะอ่านว่า อะไรครับลอเอีย เลียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆอ่านคำ ที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้ได้ทุกตัวก่อนนะครับแล้วก็ระบายสี หลังจากนั้นให้ผู้ปกครองตรวจความเรียบร้อยอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ